ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญได้ออกนั่งบัลลังก์ไต่สวนพยานบุคคลค่ะกรณีของคลิปเสียงของคุณแพทองธารซึ่งเป็นประเด็นที่ทางสวจำนวน 36 คนนะคะได้ขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา 170 วรรค 3 ประกอบมาตรา 82 ว่าความเป็นรัฐมนตรีของคุณแพทองธารสิ้นสุดลงเฉพาะตัวตามรัฐธรรมนูญมาตรา 170 วรรค 1 วงเล็บ 4 ประกอบมาตรา 106 วงเล็บ 4 แล้วก็วงเล็บ 5 หรือไม่เนื่องจากไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์แล้วก็ไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรงกรณีคลิปเสียงวันนี้อาจารย์นครินทร์เมฆไตรรัตน์นะคะประธานศาลรัฐธรรมนูญได้ชี้แจงกระบวนการพิจารณาว่าวันนี้จะเป็นนัดของการไต่สวนพยานบุคคลที่เรียกมาให้ถ้อยคำ โดยศาลไม่อนุญาตให้มีการถ่ายทอดภาพและเสียงในการไต่สวนค่ะเนื่องจากพยานบุคคลที่มาให้ถ้อยคำนั้นเป็นพยานคู่และเป็นคดีที่เป็นความลับเกี่ยวกับความมั่นคงของประเทศนะคะห้ามไม่ให้ผู้เข้ารับฟังการไต่สวนของศาลรัฐธรรมนูญนำข้อความการไต่สวนออกไปเผยแพร่และห้ามไม่ให้บิดเบือนข้อเท็จจริงหรือข้อกฎหมายในลักษณะการสร้างความเข้าใจผิดต่อสาธารณชนอันนี้เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมถึงไม่มีการถ่ายทอดภาพและเสียงออกไปตามความเข้าใจของสังคมตอนแรกที่บอกว่าศาลอนุญาตให้มีการถ่ายทอดออกไปเนี่ยนะคะทีนี้ วันนี้เนี่ยคู่กรณีนะคะก็จะมีพยานมีฝ่ายผู้ร้องนะคะทางประธานวุฒิสภาก็ได้มอบฉันทะให้ผู้แทนมาศาลนะคะประกอบด้วยพลเอกสวัสดิ์ทัศนาสมาชิกวุฒิสภาพลตำรวจตรีฉัตรวัฒน์แสงเพชรสมาชิกวุฒิสภานายชนินแก่นหิรันนายตรินแก่นหิรันแล้วก็นายอมรสุวรรณโรจน์นะนี่เป็นฝ่ายผู้ร้องก็คือฝั่งของสวส่วนฝั่งของผู้ถูกร้องก็คือคุณแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีวันนี้ก็มา ที่หน้าบัลลังก์ด้วยพร้อมกับพยานบุคคลปากสำคัญก็คือคุณฉัตรชัยบางชวดเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาตินะคะซึ่งจากนั้นอาจารย์ นครินทร์นะคะประธานศาลรัฐธรรมนูญก็แจ้งว่าในการไต่สวนศาลได้มอบหมายให้นายวิรุณแสงเทียนและนายนพดลเทพพิทักษ์เป็นผู้ดำเนินการไต่สวนแล้วก็จะมีตุลาการศาลรัฐธรรมนูญท่านอื่นร่วมซักถามนะคะโดยนายวิรุณได้ขอไต่สวนนายฉัตรชัยเป็นปากแรกและขอให้นางสาวแพทองธารออกไปรอด้านนอกหากผู้ร้องหรือทนายต้องการซักถามพยานต้องได้รับอนุญาตจากศาลก่อนอันนี้เป็นกระบวนการในช่วงแรกแล้วก็หลังจากนั้นทุกอย่างก็เดินหน้าต่อไปใช้เวลาประมาณ2ชั่วโมงกว่าๆค่ะจนกระทั่งเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานะคะก็มีการรายงานจากสื่อมวลชนนะคะว่าหลังจากศาลรัฐธรรมนูญได้ไต่สวนพยาน2ปาก ใน รายของคุณแพทองธารแล้วก็คุณฉัตรชัยบางชวดเสร็จแล้วใช้เวลาประมาณ2ชั่วโมงประธานศาลรัฐธรรมนูญอาจารย์นครินทร์ค่ะก็ได้ย้ำตอนหนึ่งระหว่างการอ่านรายงานกระบวนวิธีพิจารณาคดีว่าห้ามไม่ให้ผู้เข้ารับฟังการไต่สวนนำข้อมูลไปเผยแพร่และบิดเบือนข้อมูลที่จะทำให้สาธารณชนเกิดความเข้าใจผิดและตามที่ศาลได้สั่งให้คู่กรณียื่นคำแถลงปิดคดีตอนแรกเนี่ยเป็นวันพุธที่27 สิงหาคมนะคะแล้วก็นัดแถลงด้วยวาจาปรึกษาหารือแล้วก็ลงมติในวันที่ 29 สิงหาคมเวลา 9:30 น.และอ่านคำวินิจฉัยให้คู่กรณีฟังในเวลา 15 นาฬิกานี้เป็นกำหนดการแรกซึ่งทุกคนก็จำขึ้นใจจดเอาไว้ในปฏิทินแล้วนะคะว่าเดี๋ยวมันจะมีความคืบหน้าคือพุธที่ 27 นะคะก็จะมีการยื่นแถลงปิดคดีแล้วก็ 29 สิงหาคมจะเป็นวันชี้ขาดว่าจะเป็นอย่างไร ศาลพิจารณาแล้วเห็นว่า ขออภัยค่ะ ตุลาการแต่ละท่านเนี่ยมีเวลาในการทำคำวินิจฉัยส่วนตนเพียง1วันเพื่อให้การวินิจฉัยของศาลเป็นไปอย่างรอบคอบและครบถ้วน อาศัยอำนาจตามพรปว่าด้วยวิธีพิจารณาคดีของศาลรัฐธรรมนูญให้คู่กรณียื่นคำแถลงปิดคดีเสนอต่อศาลภายในวันที่ 25 สิงหาคม หากไม่ยื่นถือว่าไม่ติดใจยื่นนะคะส่วนการนัดแถลงด้วยวาจาปรึกษาหารือและลงมติแล้วก็นัดฟังคำวินิจฉัยยังเป็นวันเดิมก็คือ 29 สิงหาคมคือถ้าดูตามเนื้อข่าวที่ออกมาเนี่ยคือศาลก็มีความกังวลว่าเวลามันกระชั้นชิดใช่ไหมคะในกำหนดนัดแรกเนี่ย ให้ยื่นคำแถลงปิดคดีคือพุธที่ 27 แล้วก็พอ 27 แล้วก็ 28 และ 29 นัดลงมติคือศาลก็มองว่าเอ้ย1วันเนี่ยมันอาจจะน้อยเกินไปในการที่จะให้ตุลาการแต่ละท่านเนี่ยได้พิจารณาทุกอย่างอย่างครบถ้วนรอบคอบเพราะฉะนั้นจึงได้เลื่อนให้มีการยื่นคำแถลงปิดคดีให้เร็วขึ้นค่ะเป็นวันที่ 25 เพื่อให้ศาลมีเวลา 25 26 27 28 3 วัน ศาลจะได้มีเวลาอย่างน้อยนี่คือ 3 วันในการมารวบรวม เอกสารหลักฐานดูรายละเอียดทั้งหมดเพื่อนำไปสู่การวินิจฉัยในเรื่องนี้เพราะฉะนั้นฉันคิดว่าในคำชี้แจงของการเลื่อนวันแถลงปิดคดีให้เร็วขึ้นเนี่ยมันชัดเจนนะคะคืออาจจะมีการวิเคราะห์บอกว่าอุ๊ยเลื่อนออกมาเร็วแบบนี้รอดแน่รอดแน่แต่ฉันว่ามันอาจจะ คือมันอาจจะเร็วเกินไปในการจะบอกว่ารอดแน่นะคะหรือจะรอดไม่รอดเนี่ยก็เดี๋ยวอีกไม่กี่วันเราก็จะรู้แล้วแต่ว่าอย่างน้อย อันนี้ก็เป็นเหตุผลที่ศาลก็ได้อธิบายให้ได้ฟังอย่างชัดเจนว่าที่เลื่อนให้เร็วขึ้นเนี่ยเป็นเพราะอะไรนะคะอันนี้ก็ถือว่า เราก็รอกันละกันยังเป็น 29 สิงหาคมวันเดิมนะคะที่จะเป็นวันชี้ชะตาของคุณแพทองธารชินวัตรว่าเธอจะรอดหรือร่วง <laughs> แล้ว การเมืองของเราจะเดินหน้าต่อไปอย่างไรถ้าหากว่าสมมุติว่าคำวินิจฉัยไม่เป็นคุณต่อคุณแพทองธารหรือคุณแพทองธารจะตัดสินใจ ออกจากตำแหน่งก่อนเวลาหรือเปล่านั่นก็เป็นสิ่งที่มีคนวิเคราะห์กันเอาไว้เนี่ยนะคะหรือถ้าว่าคุณแพทองธารหลุดออกจากตำแหน่งแล้วคนต่อไปที่จะมาเป็นนายกรัฐมนตรีคือใครนี่เป็นสิ่งที่เราจะได้ติดตามและประเมินกันต่อไปในเรื่องของการเมืองไทยนะคะ